สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งเทคนิคการเฮ็ดให้บักม่วงมันเป็นหลายยอดหลายกิ่งเนาะครับตั้งแต่เฮาเริ่มเพาะใหม่ๆนะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็คือเม็ดที่เฮาเพาะเนาะครับหมายถึงว่าเวลามันสุกแล้วเฮาก็ ตัดเม็ดมันออกมาเนาะครับให้มันงอกเห็นบ่พี่น้องคันมันงอกแล้วเฮาก็ตัดเม็ดมันขึ้นนะพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆเห็นบ่ ตัดยอดที่มันเพิ่งขึ้นใหม่ๆนะพี่น้อง พอตัดยอดมันจะแตกเป็นอีกเห็นบ่พี่น้อง ตามที่นับเบิ่งเนี่ยก็ประมาณสี่หากิ่งนะพี่น้องมีทั้งแตกสองแตกหนึ่งครับนี่ก็คือเมล็ดเดียวนี่พี่น้องนี่ เมล็ดเดียวแล้วมันแตก ขึ้นมาหลายๆอย่างสิละ พี่น้องก็จะเบิ่งเห็นบ่อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆเนาะในการที่เฮาเฮ็ดให้บักม่วง จากเมล็ดเดียวนะครับให้มันแตกเป็นหลายๆเมล็ดครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ให้เบิ่งชัดๆเลยพี่น้องเอ้ย จากเมล็ดเดียวนะครับมันแตกขึ้นมาหนึ่งกิ่งหนึ่งยอดเนาะครับเฮาก็ตัดเห็นบ่พี่น้องเวลาเฮาตัดแล้ว มันก็จะแตกออกตามขอบเม็ดครับอันนี้ก็คือผมเริ่มทดสอบเบิ่งแล้วครับว่าผมก็อยากรู้นะครับว่าบักม่วงเนี่ยจากที่มันขึ้นมาใหม่ๆจากเป็นยอดจากมันขึ้นมาจากไอ้ที่เฮาเฮ็ดไว้เนี่ยมันจะสามารถแตกเป็นกิ่งได้จั่งใดเนาะครับ ที่แรกก็เข้าใจว่ามันจะแตกอยู่ข้างๆครับเวลาทดสอบแล้วมันบ่แม่นครับมันแตกออกจากขอบเมล็ดนะครับจากหนึ่งได้อีกสี่หากิ่งเลยครับเนี่ย เห็นบ่พี่น้องนี่ให้พี่น้องมึงจะชัดเลยเนาะครับนี่เห็นบ่ เนี่ยลักษณะจังซี่แหละพี่น้องเห็นบ่จากเมล็ดบักม่วงเมล็ดเดียวนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ได้ขึ้นมาอีกตามที่เห็นเนี่ยก็สี่หากิ่งเนี่ยพี่น้องนับมึงเอาเห็นบ่นี่ เห็นบ่งามๆเลยจากเมล็ดเมล็ดเดียวนะครับเราสามารถเฮ็ดตั้งแต่มันเป็นต้นใหม่ๆขึ้นมาได้เลยนะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอามานำเสนอให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งนะครับในการเฮ็ดบักม่วงครับอันนี้ผมก็เพิ่งทดสอบครั้งแรกครับผมก็อยากรู้นะครับหลังจากที่ผมเคยเฮ็ดไว้ว่าเวลามันใหญ่มาแล้วเราตัดนะมันจะแตกยอดขึ้นมาหลายๆยอดเฮ็ดให้มันเป็นต้นเตี้ยนะครับอันนี้ผมผมทดสอบตั้งแต่ที่ว่ามันเป็นเมล็ดครับ ว่ามันจะต้องบ่ตายครับแต่ว่ามันอาจจะแตกเป็นกิ่งหนึ่งสองกิ่งหรือเท่าใดก็แล้วแต่ในความที่ผมอยากรู้อยากเห็นนะครับผมก็เอามาทดสอบให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งไปนำกันพร้อมๆกันนะครับ สำหรับมื้อนี้เห็นบ่พี่น้อง อยู่บ้านสวนตรงนี้มันอาจจะมีเสียงนกเสียงกาหลายครับเห็นบ่กาข้างๆมันมีต้นไม้หลายพี่น้องมันก็จังซี่ล่ะ เห็นบ่เดี๋ยวผมตูดเข้ามาในโฮมกับพี่น้องเห็นบ่ จังซี่ล่ะอันนี้ก็คือเทคนิคดีๆที่ผมเอามาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับว่าบักม่วงเมล็ดเดียวเนี่ยเราสามารถเฮ็ดให้มันเป็นหลายต้นหลายกิ่งได้ตั้งแต่ที่มันเริ่มออกจากไอ้ หมายจากเมล็ดมันเนาะครับ เทคนิคการเฮ็ดก็คือเมล็ดเนี่ยที่ว่ามันแก่เต็มที่นะครับ เวลาเฮาจะเอามาเพาะเอากับผ่าออกจากไอ้กรอบเม็ดมันก่อนนะครับ เอาแต่เนื้อในมันนะครับ พี่น้องแล้วมาฝังลงดินหรือว่าเอามาบ่มในทิชชู่ก่อน แล้วเฮาจึงค่อยเอามาลงดินตอนที่มันงอกเป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นมันงอกน้อยๆเดียวนะครับบ่ทันถึงคืบเฮาก็ตัดเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ผลที่ได้ตอนนี้ก็คือเห็นบ่มันก็เพิ่มขึ้นมาหลายกิ่งพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่เฮาจะเอาไว้หมดก็ได้เฮาจะเอาจังใดก็ได้พี่น้องนี่ให้เห็นชัดๆเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆอีกเทคนิคนึงพี่น้องก็ไปทดลองใส่นะครับ ปรับประยุกต์ใส่สำหรับมะม่วงหรือบักม่วงที่ผมเฮ็ดเนี่ยก็พันธุ์กิมหยงครับ ตามที่เพิ่นบอกมานะครับ ผมก็ซื้อมาแหละครับ ผมเห็นมันหน่วยใหญ่กิโลกว่าครับ ผมก็เอามา เพื่อจะเอาเมล็ดมันเนาะครับ การทดสอบเนี่ยก็ถือว่าเออเซอร์ไพรส์ครับ ประสบความสำเร็จ ก็ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำกันครับ ในการเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ ต้นหลักต้นเดียวมันก็คือต้นที่ว่าให้เป็นตอนะพี่น้องนะหลังจากขึ้นมาแล้วเฮาตัดเลยครับ มันขึ้นมาได้ประมาณนิ้วสี่กว่าๆเนี่ยพี่น้องเฮาก็ตัด ตัดแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือเซอร์ไพรส์ครับพี่น้อง มันขึ้นมาอีกตั้งหลายกิ่งเลยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เฮาก็จะได้บักม่วง อันเดียวเป็นหลายพุ่มนะครับเฮาก็ค่อยมาตัดแยกให้มันเป็นพุ่มเป็นอันนั้นอีกเทื่อนึง เห็นบ่พี่น้องให้เบิ่งชัดๆเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละคันพี่น้องคิดว่าดีก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากติดตามเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะมีเทคนิคมาบอกอีก